เสียงคนหนึ่งบ่ได้ยินเสียงคนหนึ่ง
ใส่กรง มีประมาณเก้ากรงหรือเจ็ดกรง
หมู่นี้เก้า 500 หมู่นี้เจ็ด เปลี่ยนกับเหล็กนี่ กดหนึ่งก็บ่หลายเนาะ มาแล้วเบิดแล้ว แม่นก็บ่ลงจักเทื่อเหล็กก็ได้ มีแต่สิขึ้น เลยกรงหักมื้อนั้น ถึงว่าสิมาให้เปลี่ยนให้ใหม่ ปู่บ่เฮ็ด
เป็นกระชังเฮาหรือกระชังเขา
กระชังบ่แม่นของเฮาแหล้ว ของคนอื่นนี่แหละ เอามาให้เขา บ่ซ่อม
เฮ็ดยากเนาะ เฮาบ่แม่นของเฮา
บ่แม่นของเฮา คันของเฮาจะซ่อมให้อยู่ เปลี่ยนกรงมันก็ต้องปาดออก สี เปลี่ยนสีพร้อม เปลี่ยนกรงพร้อม มันได้ราคาก็พอเฮ็ดให้มันอยู่ มันบ่ได้ ตัวนั้นกรง ตัวนี้กรง ตัวนั้นสี เปลี่ยน เฮ็ดง่ายปานนั้นก็เฮ็ดเอาตัว คิดว่าเฮาเฮ็ด ถอดกรงออก เอาเข้า ฮูเข้า เข้า เข้ายาก มันยุ่มรัด มันเอาเข้าบ่ได้ มันคักกว่าเฮ็ดใหม่เพิ่นว่า กินเวลา เฮ็ดใหม่มันบ่ยากแท้ เปลี่ยนเบิดอะ เปลี่ยนบ่กี่ซี่ดอกนี่เพิ่นว่า เวลาเฮ็ด มันเฮ็ดแนวอื่นอยู่ ถากมันเอาไว้ ให้คนอื่นเฮ็ดเอา มันว่าเอา มันให้เฮาว่าเอาใครตัวมันเอามา กำเจแดงมาให้รถนั่น เออ ขอค่าเสียเวลาเท่านั้นเท่านี้เด้อ มาเฮ็ด นี่คือว่าแพงแท้
เหล็กมันจะกึงของมันเองแม่นบ่
หือ
เหล็กมันจะกึงของมันเอง
เหล็กมันจะ
อืม มันจะค่อยๆกึง
เราตัดให้มันได้ ตัดเหล็กให้มันได้บ่ให้มันเศษ เราทดเหล็กเข้าไปเรื่อยๆ ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็ ตัดเหล็กทิ้งหลายก็เปลียงแฮ่งแต่เปลียง ตัดยาวเพียไว้เพียไว้ เพียส่วนส่วน มันก็เบิดไปเองเหล็ก ควรสิได้ควรสิพอบ่พอ เราขีดไว้จั่งซี้แล้วเราก็วัดเอาเชือกวัด บ่ให้มันได้ ตัดหลาย เราเคยเฮ็ดเราก็รู้จักว่า เราทบเท่านี้ มันคงสิลงตัว ถึงบ่ลงก็ได้เจียนน้อยๆ นั่น เราก็ขีดเราไปขีดแล้วนะ